สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ศึกษาคุยกัน กับพี่น้องคริสเตียนโดยเฉพาะ ความสำคัญกับพี่น้องคริสเตียนยังไง เกี่ยวกับวันแม่ เดือนนี้ก็วันแม่ วันแม่ ในหลายๆคิดคนคิดว่า ปีละครั้ง เทศกาล แต่แม่คือ สำหรับของเราทุกวัน คริสเตียนก็คือต้องดูใน พระคัมภีร์ พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าใน พ่อแม่ความสำคัญแค่ไหนในพระบัญญัติ เพราะฉะนั้น ปีละครั้ง ไอ้ของขวัญหรือ ผู้ แค่พอไหมนับแม่นะ ใน เจ็ดแปดเก้าเดือนหายไป ไม่กลับมาบ้าน เดินทำให้ พ่อแม่เสียใจ สำหรับผม ตั้งแต่เล็ก จนโต แม่ จากโลกนี้ไปไม่เคยมีแม่ แต่ ผมมีแม่ แม่ที่ยิ่งใหญ่ประเสริฐ แม่แผ่นดิน แม่แผ่นดิน ความรัก ยิ่งใหญ่สำหรับผม เพราะฉะนั้น ผมอยากจะพูดเล็กน้อย ผมไม่มีอะไรที่จะตอบแทน แม่ที่ ยิ่งใหญ่ เจ้าแผ่นดิน ผมตอบแทนสิ่งเล็กน้อย เกี่ยวกับการกระทำ ผม ไม่ทำให้สามคน เสียชื่อ และผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด ที่ผิดกฎหมาย เพราะว่าผมรักแม่แผ่นดิน ผมก็ทำให้สิ่งเล็กน้อย ประเทศของเราวุ่นวายและแผ่นดินของเรา ที่คนที่มีแม่ แม่ภูมิใจและแม่ต้องการ กับเราอะไรบ้าง เงินทองทรัพย์สินมากมายที่ให้แล้วหายตัวไป หรือ ทะเลาะเบาะแว้งกับแม่ทุกวัน แล้วมีปัญหาในครอบครัวทุกวัน ผมอยากจะบอก แม่ คือความสำคัญกับเราคือ เราทำตัวให้ลูกที่ดี คนอื่นจะไม่ดูถูกเราต่อหน้าแม่ สิ่งเล็กน้อยที่ แม่ ความรักของแม่เราทำตัวให้ คนดีในสังคม ให้แม่ก็ภูมิใจ และเรา รักแม่ทุกวันที่การแสดงไม่ใช่แค่พูด รักแม่แล้วการแสดงคือทำให้แม่เสียใจทุกวันทุกวัน นี่คือไม่ควรทำอย่างยิ่งครับคริสเตียนทุกคน พระเจ้าก็ยกย่องให้เรา เปรียบเป็นเกลือและแสงสว่าง เป็นเกลือและแสงสว่างคือ ชาวโลกต้อง ดูเป็นตัวอย่างเรา ต้องการแสงคือแสงคือทุกคนต้องการเกลือคือทุกคนต้องการ เพราะฉะนั้นคริสเตียนทุกคนคือต้องเป็นเกลือและแสงสว่างเอง เราต้องสอดคล้องในพระคัมภีร์ ถ้าเราไม่สอดคล้องในพระคัมภีร์พูดแต่ปากว่ารักแม่ มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเบื้องหลังเรามีวิญญาณชั่ว ชอบทำร้ายเราเพราะฉะนั้นคำพูดเท่านั้นรักแต่การกระทำรักแม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าทุกวัน ก็จะรักแม่ทุกวันได้ จะบอกพี่น้องนะครับมุมมองและ ชีวิตของเราต้องเปลี่ยนแปลง หลายคน มาพูดว่ารักแม่ นะครับ หลายคนพูด แบบ การแสดงปีละครั้งเป็นเทศกาล แต่คริสเตียนไม่ใช่ครับเรารักแม่ทุกวันเราต้องแสดงให้เขาเห็น แม่คือทำให้เรา เติบโตหลายๆด้านสอนให้เรา และส่งให้เราไปเรียนสอนให้เราอาชีพที่การทำงานเราต้องนึกถึงบุคคลของแม่ที่ช่วยเหลือเราอะไรบ้าง แม่ผมไปตั้งแต่ ผมเป็นเด็ก แต่ขอบคุณพระเจ้าผมมีแม่ที่ยิ่งใหญ่ แม่แผ่นดินเป็นตัวอย่างให้ ประเทศ ผมรักแม่แผ่นดินผมไม่มีอะไรจะให้แต่ผม ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ให้ท่านผิดหวัง ผมไม่ไปยุ่ง เกี่ยวกับด้าน ความ หรือ ทำผิดต่อประเทศชาติผมจะไม่ทำ เพราะว่าผมรักแม่ผมต้องมีการแสดงเล็กน้อยเพราะว่าพี่น้องคริสเตียนก็เหมือนกันต้องมีการแสดง ไม่ทำให้แม่เสียใจ นะครับไม่ใช่อย่างนั้นในพระคัมภีร์ตรัสไว้ว่า ลูกเราจอเวนกัน ผิดหวัง ทำให้เราเจ็บใจ เวลานั้นเราก็สำนึกก็ผิดสายไป นะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกวันนี้ทุกคน ยังไม่สายวันนี้กลับใจนะครับกลับใจมาหาพระเยซู ต้อนรับพระเยซูให้ของขวัญที่ดีที่สุดเกลือและแสงสว่างแล้วก็รับและทำตามแบบพระสัญญาของพระเจ้าเราก็จะเป็นเด็กดีในครอบครัวเด็กดีในสังคม เด็กดี ในประเทศ ก็น่าอยู่ขึ้นและนี่คือรักแม่คือ ไม่ใช่พูดแต่ปากมีการสำแดงนะครับอยากจะ คุยกันกับทุกๆคน ให้ลองคิดดูนะครับผมอยากจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆคนสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพร